ผมก็อยู่ที่วัด บางโฉลงในนะครับ เป็นวัดที่มีคลอง ล้อมรอบหลายด้านอยู่เหมือนกันนะครับเป็นวัดใหญ่อยู่เหมือนกัน ต้นไม้เยอะนะครับร่มรื่นด้วย ก็จะพาชมนะครับ บรรยากาศ ภายในวัด ว่ามีอะไรตรงไหนจุดไหน ความร่มรื่นของวัดนะครับแล้วก็จุดต่างๆภายในวัดนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นชุมชนนะครับ ติดกับวัดมีคลองขั้นกลาง มีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นด้วย จะพาทุกคนชมนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ จุดนี้ก็คือหน้าทางเข้าอุโบสถนะครับ ผมแวะมาวันธรรมดานะครับ อาจจะเงียบเหงาผู้คนไม่ค่อยมี นี่คือโบสถ์นะครับ วัดใหญ่อยู่ครับ ฝั่งตรงนู้นก็คลอง ฝั่งตรงนี้ก็คลอง ด้านหลังนู่นที่มองไกลๆเห็นเป็นคลองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเข้าไปชมด้านในพระอุโบสถได้หรือเปล่านะครับ ประตูด้านหลังเปิดนะครับ เข้าไปชมความงาม ของพระประธานในโบสถ์กันนะ โอ้ประดับไฟไว้อย่างสวยงามเลยครับ ตรงนี้เป็นโบสถ์เก่าโหเก่ามากเลย ของใหม่ก็ ยกขึ้นสูงแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของวัดนะครับ เป็นคลองเหมือนกันนะครับ ที่เห็นนี่ผมว่าน่าจะเป็นผักบุ้งนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นนี่ น่าจะร่มรื่นนะครับต้นไม้ก็เยอะ แต่ส่วนใหญ่แล้ววัดที่มีต้นไม้เยอะๆนี่ร่มรื่นหมดแหละครับ น้อยครับที่จะ ไม่มีต้นไม้นะครับ วัดนี้กว้างใหญ่มากนะครับ วัดบางโฉลงในก็มีโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ครับ วัดบางโฉลงในนี้ก็อยู่ถนนเส้นบางนาตราดนะครับ ประมาณกม.ที่16มั้งครับน่าจะใช่นะครับกม.ที่16 17ที่จอดรถวัดนี้กว้างมากนะครับ วันนี้มาถ่ายก็ทางวัดยังไม่มี งานหรือมีกิจกรรมอะไรนะครับ คลองนะครับ ทั้งด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลัง นู่นออกถนนบางนาตราด ช่วงเย็นมาเดินเล่นผมรับประกันว่าอากาศน่าจะดีนะครับ ร่มรื่นน่าดูเลย โอ่งนี่ จะเอาไปใช้อะไรหรือเปล่าเนาะเต็มเลย น้ำลงนะครับ ดูจากตอม่อแล้วน้ำลง มันมีระดับน้ำคาบน้ำอยู่ ผมเคยผ่านมาทีนะครับ ไม่เคยเข้ามาดู ถึงได้รู้ว่าคลองนี่แทบจะล้อมวัดเลยนะครับมีหลายด้านเลย ตรงนี้เหมือนเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางวัดเขาสร้างเอาไว้ให้นะครับ ตามที่ผมเข้าใจน่าจะเรียกว่าควายธนูมั้งครับ แล้วก็มี เป็น น่าจะเป็นเรียกว่าต้นตะเคียนหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อยู่ในวัดนะครับ พอมันไม่ใกล้ถนนใหญ่ก็น่าอยู่นะครับ มีชุมชนอยู่ด้านใน ติดคลองติดกับวัดอย่างนี้ คลองอ้อมเกาะ เพิ่งเคยเห็นชื่อครั้งแรก แต่ก็ชื่อคลองแต่ละที่ก็แตกต่างกันไปอย่างเช่นชื่อคลองนี้ โอ้วิวตรงนี้ดีนะครับ ตรงนี้ซุ้มประตูกำลังทำใหม่อยู่ ก็วันที่ 21 ถึง 23 นะครับ 6-7 เดือนนี้แหละครับ ก็ทางวัดเขาจะมีงานนะครับ ก็แวะมาทำบุญกันนะครับ มีการเททองหล่อพระ ของทางวัดด้วยนะครับ ถ้าท่านใด เห็นก็จะแวะมาทำบุญที่วัดนี้มาเที่ยวก็มานะครับ ก็สรุปความว่าวัดบางโฉลงในนะครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับ น่ามานั่งเล่นพักผ่อนมาเที่ยวได้มาทำบุญได้นะครับ หลังจากที่เดินชมวัดบางโฉลงในแล้วนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ต่อจากวัดนี้ไปอีกประมาณ 1.5 กิโลนะครับ จะมีศาลหลวงพ่อคงเพชรนะครับ ผมก็แวะมาที่ศาลหลวงพ่อคงเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ เหมือนของคนจีนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ที่จะมาสักการะบูชากันนะครับ เดี๋ยวไปฟัง ข้อมูลแล้วก็งานประจำปีนะครับ ที่ ก็จะมีจัดกันเป็นประจำทุกปีนะครับ ผมจากพี่ที่เฝ้าอยู่ที่นี่นะครับ
ศาลนี้คือเป็นศาลเจ้าพ่อหลวงคงเพชร แล้วก็เป็นมูลนิธิเจ้าพ่อหลวงคงเพชร จะมีงานประจำปีปีหนึ่งมี2 ครั้ง ฝ่ายจีนก็เป็นงานงิ้วจะมีการประมูลของสิริมงคลต่างๆเกี่ยวกับห้างร้านบริษัทต่างๆก็จะมาประมูลของ แล้วก็งานประจำปีของเจ้าพ่อหลวงคงเพชรก็จะเป็นงานเดือนเมษาวันที่ 22 23 ทุกปี จะไม่มีการเลื่อน ประชาชนชาวตำบลบางโฉลงและอำเภอใกล้เคียงก็จะมาร่วมงานสงน้ำเจวิตเจ้าพ่อหลวงคงเพชรทุกปี ตำนานของท่านก็คือมาจากสุโขทัย มีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2มีมาก่อนแล้ว คนรุ่นก่อนเคยเล่าให้ฟังว่า ท่านหนีทัพพม่ามาแต่ไม่รู้ประวัติท่านว่าจะมาอยู่ที่บางโฉลงได้อย่างไร ก็มีคนเคารพนับถือ เกี่ยวกับเจเวตก็คือเป็นไม้ สิริมงคลอยู่ที่ตำบลบางโฉลงและอยู่บนศาล จะมีการสักการะบูชาปิดทองเจเวตเจ้าหลวงคงเพชรทุกปีประชาชนและตำบลใกล้เคียงก็จะมาร่วมงาน งานของท่านก็จะเป็นวันที่ 22 เมษายน เวลา 4 โมงหรือ 16 นาฬิกาจะมีการอัญเชิญเสาธงขึ้น อันว่าเป็นการเริ่มงานของเจ้าหลวงคงเพชร วันที่ 23 เมษายน 7 โมงเช้าจะมีการตักบาตรทำบุญ ถวายพระตาหารแด่พระสงฆ์ทั้งวัดบางโฉลงนอกและบางโฉลงใน จะมีประชาชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก กลางคืนก็จะมี ลิเกกับลำวงเป็นการสมโภช งานประจำปีของเจ้าหลวงคงเพชร ประชาชนที่อยู่ตำบลใกล้เคียงและประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดมาอยู่ตำบลบางโฉลง ถ้ารู้ข่าวก็จะมาสักการะและบูชาเจ้าหลวงคงเพชรบนบานอะไรศาลกล่าวก็จะได้อย่างที่ตั้งใจขอให้ทำความดีมีคุณธรรมท่านช่วยเหลือประชาชนทุกคนแหละครับ
และนี่ก็คือศาลานะครับที่จะขึ้นไปกราบบูชาด้านบนนะครับ ก็ถึงเวลาประจำปีนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันนะครับ ก็จากข้อมูลที่คุณพี่เขาให้มานะครับ ท่านใดไม่ลืมนะครับถึงเวลาก็มาเที่ยวมาชมดูนะครับผม มาสักการะดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันไปคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับผมกับช่อง ต้นฟรีสไตล์นี่นะครับผม ขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ